ฝากติดตามช่างตี๋หลักหก Channel ด้วยนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์นะครับ วันนี้ลงคลิปอู่ช่างนบให้ดูนะครับ วันนี้ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์กดนะครับ อู่ช่างนบครับ ไปดูแล้วกระทืบไลค์ด้วยนะครับ <laughs> อู่ช่างนบครับวันนี้ตัดต่อคลิปลง YouTube หน่อยครับ ไม่ได้ตัดนานเลยครับ <laughs> ฝากอันนี้คลิปแรกนะครับ ฝากไปดูด้วยครับ
ว่าน้องอยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพงผู้ใดน้อมาเปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ถามบ่มีกะสร้างบ่มั่งกะหาขอแค่มีอายอยู่นำมื้ออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง มื้ออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง
เมื่อยเด้แต่ละมือแห่งสิบืนสิสู้ก็บ่มี ถึกปัญหาความจนหนี้สินกดขี่อยากสิหนีไปไกลแสนไกลก็จนปัญญา ก็ย้อนว่ายังมีมือสองตีนก็ยังไหวยังมีใจให้กัดฟันสู้
การถ่ายคลิปครับ นี่ครับ ดูพี่กุ้งครับ <laughs> คลิปนี้สั้นๆครับ เอาไว้ขึ้นเวลาตั้งติดตัดต่อคลิปครับ โอเคครับ
ไม่ได้นางสั่งว่างามแต่ว่าผัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจมอย่ากองตีนโอ้ยใจหายใจหายใจหายสมวันใจอายผู้สาวผู้ใดจังแม่นตาสั่งกันผัวบ่มาบ่เป็นตา
นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีผัวงามงอนกะสร้าง มาตัวให้อายหลงเสือในคุณของนาง นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีภัยในคืนแสงจันทร์สวัยตัวอ้าย
ช่างคิงครับมาเจอกับช่างตี๋หลักขุด Channel ก็ช่างตีอีสานใต้วีสอง ก็เพจอีสานใต้วีสองช่างคิงรักกินมาเที่ยวนะครับไปดูว่าวันนี้ ช่างวิทย์ทำอะไรอ่ะ ช่างคิงทำอะไรครับ ฮะ อันนี้อะไรทำครับบอก FC หน่อย ฮะ ฮะ ว้า เนี่ย จักดิวจักดิววันนี้จักดิวรำครับ เป็นดิว1-0ครับ กี่วันเสร็จครับจักดิว ครับ เป็นอาทิตย์ แล้วผมมาทำคลิปให้เรื่อยๆ ให้ผมมาไหม นี่นะไอ้หลงนะครับ ใช่ไหม ไอ้หลงครับ บอกที่ไหนครับ สบายใจ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เราพาไปดูช่างติครับ นี่ครับช่างติครับ กี่วันเสร็จครับช่าง ครับ นี่ครับ หน้าไปชนมามั้ง ครับฝนก็ตกอยู่ครับตอนนี้ก็เข้าร่มกัน
And what is any life without possibility?
ช่างอันนี้รถใครครับ
A dream of peace, a dream of
ลูกค้า จากที่ไหนครับ
achievement,
เป็นไรมาครับ
the dream of hearing someone say these words when they really, truly mean
รถมันลงถนนมาไหม ใครเป็นคนขับครับ หนีมาแล้ว ที่ชนกับพี่โก้ใช่ไหม ชนกับพี่โก้ตาเทศใช่ไหม ทำไมจกแตกอ่ะ เนี่ย เพราะมันเป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้แตกนะ กี่วันเสร็จครับ ทำไมต้องค้ำเอาไว้อ่ะ
when they really, truly mean it.
ไปเดี๋ยวพาไปดู <laughs> เก็บภายในคันนี้ครับ สวยมากเลยครับ จาก งไปเที่ยวกับหนูไหม <laughs> ก็เราไปตัดเพลงใส่ครับ คลิปทำคลิป ต้องไปตัดต่อครับ เป็น ก็ใช้แอปตัดต่อไง ไม่รู้จำชื่อแอปไม่ได้ ฮะ ช่างกินเข้าไปดูได้เหรอ เขารู้ได้ไง ฮะ รู้ได้ไงว่าผมถ่ายแต่ในห้องนอน ใครบอก ฮะ ใครบอกช่างกิง ฮะ ใครบอก <laughs> โอเคครับพี่น้องคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะ แล้วก็ไลฟ์สด โอเคครับ